สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซัง พารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮานอยนะคะพี่น้องค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะพี่น้อง เสียงก็ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะคะพูดลำบากนะคะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะก่อนคำนวณนะคะ ไปดูวันที่ ยี่สิบหก ก่อนนะคะพี่น้อง เข้าหรือหลุดนะคะพี่น้องค่ะจะเปลี่ยนวันที่แล้วนะคะ เพราะว่า หยุดหลายวันนะคะพี่น้องลืมวันที่ไปเลยนะคะ ก่อนคำนวณนะคะ มาดูวันที่ ยี่สิบหก ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ เด่นเฉพาะกิจจะให้เจ็ดและหกเด่นพิเศษจะให้เก้าและแปดเด่นปกติให้สี่และสาม วี ไอ พี ให้สองและหนึ่งนะคะ วันนี้หลุดนะคะพี่น้อง มาแต่เฉพาะกิจนะคะ เฉพาะกิจบนมาเก้าเจ็ดสี่ล่างสองหก เข้าคู่เจ็ดสี่สี่เจ็ดแล้วก็หกสองสองหกนะคะ พิเศษนะคะบนมาห้าศูนย์สามล่างศูนย์ศูนย์ หลุดนะคะพี่น้องค่ะ ปกติจะให้สี่และสามบนมาสี่ศูนย์ศูนย์ล่างหนึ่งหกสี่มาหลักร้อยหลุดอีกแล้วนะคะ วี ไอ พี นะคะจะให้สองและหนึ่งบนมาสองแปดแปดล่างสี่แปดนะคะ มาแปดของดินรวมนะคะ เข้าคู่สี่แปดแปดสี่นะคะ สถิติมีเข้าไม่หลุดนะคะพี่น้องมาต่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ใจก็ผลการออกรางวัล ยี่สิบหก มาคำนวณนะคะ ปกติพิเศษ วี ไอ พี ปกติ สามสี่ศูนย์ศูนย์ พิเศษ เก้าห้าศูนย์สาม วี พี หกสองแปดแปด สามบวกสี่บวกเก้าบวกห้าบวกสามบวกหกบวกสองบวกแปดบวกแปดได้สี่สิบแปดนะคะ สี่สิบแปดลบหนึ่งเหลือสี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้สี่สิบเก้า ใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ถ้าใครอยากได้สามตัวเอาสี่มาด้วยนะคะ หรือจะเอาเด่นรวมก็ได้นะคะเนาะ แล้วแต่ชอบนะคะ เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้านะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดหนึ่งถึงแปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า นะคะน้อง เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้านะคะ ใจมักเจ็ดสองพี่น้องค่ะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ สี่เจ็ด ด้านหน้านะคะ เจ็ดหก เจ็ดแปด นะคะ แปดหนึ่งถึงแปดเก้าค่ะ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ สี่ แปด เจ็ดนะคะพี่น้องแปด เก้านะคะ เก้านะคะเก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสี่เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดแปดเก้าด้านหน้านะคะข้างบนนะคะพี่น้อง แล้วแต่ชอบนะคะชอบหรือเปล่านะคะพี่น้องชอบตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนพิจารณาคู่ด้านบนนะคะเรามาดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้อง ว่าชอบตัวไหนค่อยคูดูดูคู่ด้านบนนะคะเด่นเฉพาะกิจอยู่ที่เก้าและแปดค่ะ พิเศษนะคะเจ็ดและหก ปกตินะคะสามและสอง วี ไอ พี นะคะพี่น้องเจ็ดและหกนะคะสองนอยนี้เหมือนจะมาเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลอะไรนะคะนอยพิเศษกับนอย วี ไอ พี มีความคิดว่าน่าจะมาเลขเบิ้ลนะคะความน่าจะเป็นนะคะ เลขเด่นประจำวันก็คือเลขสามและเลขแปดนะคะแปดและสาม เบิ้ลประจำวันก็คือเบิ้ลสาม สามนะคะพี่น้องคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนดูเด่นแยกใส่เด่นรวมนะคะเด่นรวมทุกรอบอยู่ที่ห้าและหนึ่ง ดูยังไงนะคะเดี๋ยวใจพาดูนะคะเก้านะคะเก้าห้าห้าเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าแปดแปดเก้านะคะแปดก็เหมือนกันแปดเก้าเก้าแปด แปดห้าห้าแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะจับแบบนี้ดูนะคะพี่น้องค่อยไม่หลายตัวนะคะ เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ดนะคะหรือหกเจ็ดเจ็ดหก หกห้าห้าหก หกหนึ่งหนึ่งหกประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ